คราวนี้เนี่ยจะเป็นเทพองค์ที่มีความสำคัญมากๆนะครับกับแผ่นดินกรีกแล้วก็เทือกเขาโอลิมปัส นะครับ เพราะว่าเธอคนนี้คือท่านหญิงเฮราของเรานั่นเอง นะครับ ท่านหญิงเฮราเนี่ยจะมาด้วยบัลลังก์สีทองเสาสีทองวิหารสีทองทุกอย่างเป็นสีทองหมดเพราะว่าเธอชอบสีทองและอำพันมากๆนะครับ เธอคือแบบชอบแบบเข้าขั้นคลั่งกันเลยนะครับทุกอย่างคือสีทองทั้งหมด ด้านหน้าของเธอนะครับจะเป็นลักษณะของดอกบัวนะครับเป็นสระบัวนะเป็นเขาเรียกว่าเราสามารถใช้คำว่า สระบัวก็ได้นะครับหรือจะเป็นทิวลิปน้ำก็ได้ นะ จากนั้นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งในภาพนี้เนี่ยก็จะมีนกน้อยอยู่ตัวหนึ่งเกาะที่เข่าของเฮรา นะครับ ที่เข่าของเฮรานกตัวนี้มีความสำคัญต่อเฮรามากนะครับเป็นนกที่ทั้งรักและทั้งเกลียดในเวลาเดียวกัน แต่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ว่านกตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไง นะครับและด้านหลังของบัลลังก์ของเธอจะเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็นบัลลังก์นกยูงนะครับเนื่องมาจากว่าลักษณะของนกยูงเนี่ยเป็นนกประจำตัวของเทพีเฮราเขา นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ขนของนกยูงด้านหลังเนี่ยนะครับ ถูกทำมาจากตาของสมุนยักษ์เธอตัวหนึ่ง ซึ่งเธอรักมันมากแต่มันต้องตายในหน้าที่เธอก็เลยได้เอาดวงตาของยักษ์นั้นนะครับยักษ์ร้อยตาเอามาประดับไว้ที่หางนกยูงของเธอ กลายมาเป็นหางนกยูงลำแพนที่มีตาเป็นร้อยอยู่แบบนี้ นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังตำนานของเฮรากันบ้างดีกว่า นะครับ เฮราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฮราเป็นพี่สาวของซูสนะครับเวลาเราพูดถึงเฮราตอนแรกสุดเนี่ยเฮราก็ถือว่าเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ค่อนข้างดีนะครับและ สิ่งที่เธอรู้สึกมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของความรัก นะครับเธอเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจริงจังกับความรักมากๆนะ เธอได้มีไอดอลเป็นเทพองค์ต่างๆไททันหลายๆคนที่แบบว่าพวกเขาอยู่กันมาเป็นพันปีหมื่นปีแสนปี พวกเขาก็ยังรักกันได้ แล้วเธอก็เริ่มเหล่มายัง เทพทุกๆองค์บนสวรรค์ของเธอ โดยเฉพาะซุสนะครับ แล้วดูสิ ดูเทพที่อยู่บนสวรรค์โอลิมปัสนี่สิ ไม่เห็นมีใครดีสักคนหนึ่งเลย ยิ่งถ้าเป็นซุสเนี่ยโคตรเจ้าชู้เลย เนี่ยโอ้โห จนถึงตอนนี้แล้วมีเมียไปแล้วตั้ง6คน คือเฮราปวดหัวมากๆกับเรื่องของความรัก ดังนั้นเธอจึงพยายามที่จะครองพรหมจรรย์ครับ ใช้คำว่าครองพรหมจรรย์เธอไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าฉันจะต้องเป็นพรหมจรรย์ตลอดชีวิต แต่ฉันต้องการ relationship แบบที่ดี ไม่ต้องการ one night stand นะครับ ไม่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ดี ใครที่เธอแต่งงานจะต้องอยู่กับเธอไปจนตายนะ จะเรียกว่าเป็นผู้หญิงเรื่องมากคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ซึ่งทีนี้นะครับ ชีวิตที่สงบสุขของเธอก็ได้หายไปนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ซุสเนี่ยได้หันมาหาเธอ แล้วก็รู้สึกว่าเฮราสวยมาก ฉันต้องการเธอเป็นมเหสีของฉัน คำนั้นแหละที่ทำให้ชีวิตของเฮราพังนะครับ เฮรารู้สึกว่าโหยใครก็ได้แต่ไม่ใช่อีซุสจอมเจ้าชู้คนนี้นะครับ เฮราปฏิเสธซุสปฏิเสธแล้วปฏิเสธอีก ปฏิเสธแล้วปฏิเสธอีก คือไม่เอาไม่เอา จนซุสเนี่ยตื้อเฮรามาได้300 ปีแล้วนะครับ ซุสเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง จนกระทั่งในงานเลี้ยงหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาของอาหารมื้อค่ำซุสได้สังเกตเห็นว่าเฮราได้ชำเลืองมองมายังตัวเองนะครับ ซุสก็เลยหันหน้าไปหาเฮราอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเธอแต่งงานกันเถอะ ซึ่งคำตอบนั้นก็คงจะเดาได้อยู่แล้วว่าตอบว่าไม่ไม่ยังไงฉันก็ไม่แต่งงานกับเธอเด็ดขาดนะครับ ซุสเลยบอกว่างั้นเอาเป็นแบบนี้ ถ้าหากฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ และอยู่ดีเธอพูดคำว่ารักให้กับฉัน เป็นอันว่าเมื่อนั้นเนี่ย เป็นอันนั้นเนี่ย เธอตกลงแต่งงานกับฉันนะ ถ้าเธอพูดคำว่ารักมาเมื่อไหร่นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอตอบรับรักฉันนะครับ เมื่อนั้นอ่ะเธอจะต้องแต่งงานกับฉันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเฮราเนี่ยตอบรับคำท้าทันทีนะครับ เพราะว่าเฮราเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าไม่มีทางเลยที่ตัวเองเนี่ยจะพูดคำว่ารักซุสขึ้นมาได้ โอ้ เอาแบบนั้นเลยซึ่งในที่นี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยในบางตำนานนะครับบางกวีเขาก็บอกว่าเอาจริงๆอ่ะซุสไม่ได้เป็นคนยื่นข้อเสนอนี้ก่อนแต่กลับเป็นเทพีเฮราเป็นคนยื่นข้อเสนอนี้ไปให้แทน นะครับ ซึ่งเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ข้อตกลงเลยกลายเป็นว่า ยังไงก็ได้นะครับถ้าเฮราบอกรักซุสปั๊บ เฮราจะต้องตกเป็นของซุสทันที นะครับสัญญาง่ายๆเลย ทีนี้ วันเวลาแห่งความสุขนะครับก็ยังคงดำเนินไปอย่างช้าๆช้าๆช้าๆนะครับจนวันหนึ่งเกิดพายุโหมกระหน่ำฝนตกอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนบนเทือกเขาโอลิมปัส นะครับได้มีนกน้อยตัวหนึ่งนะครับบินหลบฝนตัวเปียกโชกบินมาทางปราสาทของเฮรา นะ นกน้อยตัวนี้อยู่ดีก็บินเข้ามาทางหน้าต่าง แล้วก็ ตกลงอย่างรุนแรง นะครับมันได้รับบาดเจ็บทั้งตัว เฮราเห็นนะครับเฮรารู้สึกทำใจไม่ได้ที่แบบนกน้อยตัวนี้ต้องเผชิญกับ สิ่งเลวร้ายในโลกใบนี้ เฮราเลยจับมันขึ้นมานะครับและปฐมพยาบาลให้กับมัน นะการปฐมพยาบาลให้กับมันเนี่ยมีหลายรูปแบบไม่ว่าตั้งแต่ตอนแรกนะครับต้องเช็ดตัวก่อนนะครับ2เฮราได้เช็คปีกเช็คขาเช็คทุกอย่าง นะครับ จน ทำทุกอย่างจนเสร็จภายในคืนนั้น นะครับและคาดว่าในวันพรุ่งนี้เช้าเธอจะปล่อยมันไป พอรุ่งอรุณมาถึงนะครับ เฮราได้เอานกตัวนี้เนี่ยมาดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโอเคแล้วหรือยัง นะ โอเค นกตัวนี้เนี่ยหายไวมากเลยเฮราแอบเซอร์ไพรส์นิดๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร นะครับ เฮราเล่นกับมันอยู่นานนานมากนานจนเธอเริ่มลังเลแล้วว่าเธอจะปล่อยมันไปดีไหม นะครับซึ่งลักษณะของนกตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของนกกุ๊กคูขอโทษทีครับ เขาเรียกว่าคุกคูนั่นแหละนะครับหรือว่านกกาเหว่า นะ ซึ่งนกกาเหว่าเนี่ยเขาบอกว่าจะมีลักษณะคือมีลักษณะของสีดำนะครับแล้วก็ชอบที่จะไปไข่ ยังรังของนกตัวอื่นเพื่อให้นกตัวนั้นเนี่ยคลอดลูกของมันออกมาให้ ซึ่งในเคสนี้ก็เหมือนกันครับนกคุกคูตัวนี้เนี่ยนะได้เล่นกับเฮราอยู่นานนานมากนานที่สุด นะครับ และพยายามทำให้ตัวเองน่ารักมากๆนะครับเพื่อหวังว่า เฮรา จะบอกรักมัน ซึ่งในที่สุดมันก็ทำสำเร็จ นะเฮราบอกรักมันเจ้านกน้อยเธอน่ารักมากเลยเนี่ยฉันรักเธอมากๆเลย นะครับ นกกุ๊กกูหรือนกกาเหว่าของเราแสยะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ นะครับ เจ้าเล่ห์ในรูปแบบของความเป็นนก นะครับ มันแปลงร่างของมันเองขึ้นมา กลายเป็น คืนร่างออกมากลายเป็นซุสนะครับ และ ซุสก็มองหันหน้าไปทางเฮราอีกครั้งหนึ่งนั่นไงพี่บอกรักฉันแล้วเพราะฉะนั้นพี่ต้องมาแต่งงานกับผมนะ เฮราก็แบบฮะ เจ้าน้องบ้า แกทำอะไรของแกเนี่ย นะครับ เฮรารู้สึก อะไรเนี่ย มันไม่ใช่ไหม นะครับแต่ซุสก็ยัง ยืนยันคำเดิมว่าแต่พี่ได้บอกรักผมแล้วนะ แต่พี่ได้บอกรักผมแล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่ต้องทำตามคำสัญญา นะครับ เฮราก็แบบ ก็ได้เพื่อรักษาสัจจะ ฉันแต่งงานกับเธอก็ได้ แต่เธอจะต้องสัญญากับฉันก่อนนะว่าเธอจะต้องมีแค่เพียงฉันคนเดียวเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าซุสก็ได้พูดว่าโอเค ได้ผมจะมีแต่พี่คนเดียวเท่านั้นครับ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น ของชีวิตรักที่ทุกข์ระทมของเทพีเฮรา จนเทพีเฮราเนี่ยต้องไปละลานชีวิตคู่ของเมียน้อยทั้งหมดของเฮราไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ ชีวิตคู่ของ ซุสกับนางลีโตในตอนที่เขาเนี่ยกำลังที่จะคลอดเทพอพอลโล กับเทพอาร์เตมิส หรือบางครั้งเนี่ย เขาก็ได้ไปพยายามที่จะ ฆ่าเฮอร์คิวลิสทิ้งเพราะเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็เป็นลูกนอกสมรสระหว่างซุสกับมนุษย์อีกเช่นเดียวกัน นะครับหลายๆคนเลยมองว่าเฮราเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่โหดร้าย นะครับอารมณ์รุนแรงป่าเถื่อนนะครับฆ่าได้แม้แต่เด็ก นะครับแต่บางครั้งเนี่ยก็ไม่มีใครมามองเลยว่าเฮราเนี่ยความเป็นแม่ของเฮรามันน่าสงสารแค่ไหน ที่เวลาต้องมาอยู่กับซุสจอมเจ้าเล่ห์คนนี้นะครับทั้งที่ตอนที่แต่งงานน่ะเฮราก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับซุสเลย แต่ก็ต้องจำใจยอมมาแต่งงานกับซุสนะ ซึ่งนั่นก็คือลักษณะของ Queen of Cups Hera Goddess of Mary and Queen of All Gods นั่นเอง นะครับ ลักษณะของ Hera ความที่เป็น Queen of Cups ใบนี้เนี่ยนะ เธอสามารถที่จะมองภาพของซุสนะครับผ่านน้ำข้างหน้าเธอได้ บ่อน้ำของเธอมีหน้าที่คือเอาไว้มองเฉยๆครับว่าอีซุส เธอไปอยู่ไหน นะกลับมาได้แล้ว นะเธอไปอยู่ไหนไปอยู่กับ วัวไอโอใช่ไหม นะไปอยู่กับแม่นางยูโรป้าหรือเปล่า นะไปอยู่กับนางลีโตอีกใช่ไหมอยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่น คือโอ้ยวันทั้งวันประสาทกิน นะครับ นั่นก็คือลักษณะของเฮราน้ำข้างหน้าของเธอนะครับจะดูสงบ เหมือนลักษณะของภาพลักษณ์ของเธอที่เธอดูยิ้ม เธอดูมีความเป็นแม่แต่เอาจริงๆแล้วอารมณ์ลึกๆของเธอนะครับ เกรี้ยวกราดยิ่งกว่าคลื่นทะเลที่อยู่ด้านหลังของเธอซะอีก นะครับเราจะมองเห็น background ของด้านหลังของเธอเป็นลักษณะของคลื่นน้ำที่ ไหลเชี่ยวอย่างรุนแรงนะครับเธอต้องเก็บความในใจของเธอเอาไว้เธอโกรธเธอหงุดหงิดเธออะไรก็ตามแค่ไหนก็ตาม นะครับ เธอต้องเก็บอารมณ์ความโกรธของเธอเอาไว้ให้ได้ นะ ดีหน่อยเธอได้แก้วมาแก้วหนึ่งเขาบอกว่าแก้วแก้วนี้เนี่ยเป็นแก้วของ ลูกสาวสุดที่รักของเธอเป็นแก้วน้ำจากเทพฮีบีนะครับเทพแห่ง โอสถทิพย์นะครับเครื่องดื่มทิพย์นะในนั้นเนี่ยมันจะใส่ทั้งเน็กซ์ตานะครับเครื่องดื่มทิพย์เอาไว้ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะ คลายความกังวลคลายความเครียด คลายไมเกรนที่อยู่ในหัวของเธอได้นะครับเวลาเธอเครียดเธอก็แค่เอาถ้วยในมือของเธอมาจิบซะ นะครับมันก็จะช่วยทำให้เธออารมณ์ดีเพิ่มขึ้นมาได้อีกกระจึ้งหนึ่ง นะครับและคาดหวังว่าสามีของเธอจะไม่ทำอะไรที่แย่ๆ ข้างนอกไปอีก <laughs> นะนั่นก็จะเป็นเรื่องวุ่นๆของชีวิตของเฮราครับผมเทพีแห่งความ แห่งการแต่งงานแล้วก็เทพีแห่งความนิสัยดีนะครับถ้าหากไม่มีซุสนะ และอย่าลืมครับในลักษณะของไพ่ใบนี้นะครับยังมีลักษณะของนกกาเหว่าหรือนกคุกกูนะครับอยู่ตรงที่เข่าของเธอนะครับซึ่งมองเห็นจากภาพนี้เนี่ยก็มองเห็นว่าเธอพยายามที่จะมองข้ามอีนกตัวนี้ไปเหมือนกับว่านกตัวนี้ ไม่ได้อยู่ข้างหน้าเธอ นะใครจะไปอยากมองอีนกตัวนี้อีกรอบนึงล่ะนะครับในเมื่อมันเอาความ วุ่นวายเข้ามาในชีวิตเธอเยอะขนาดนี้ใช่ไหม นะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะเอาไปใช้ในแง่ของเรื่องของการงานนะครับในแง่ของการงานก็บอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคือช่วงเวลาของการดูแลนะครับซึ่งความดูแลของเฮราเนี่ยบางครั้งอาจจะดูแล มากกว่าปกติใส่ใจมากกว่าปกติก็เป็นไปได้ ดังนั้นถ้าเราต้องทำงานกับเจ้านายนะครับตอนนี้เราจึงต้องทำงานให้ดูละเอียดมากขึ้นมากๆนะครับเพื่อที่แม่พระเฮรานะครับ เพื่อที่เทพีเฮราจะได้ไม่ทรงพิโรธ ถูกต้องไหม นะครับ หรือถ้าหากในแง่ของความรักนะครับความรักในช่วงนี้เราอาจจะได้เจอผู้หญิงดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เราต้องควรระลึกไว้ก่อนว่าตัวเราเองไม่มีนิสัยเจ้าชู้นะ เราถึงจะได้ภรรยาที่ดี แต่ถ้าเป็นคนเจ้าชู้ขึ้นมาแล้วได้เทพีเฮรานะครับมาเป็นศรีภรรยาขึ้นมาชีวิตของคุณอาจจะต้องปวดหัวไปอีกนาน นะครับ ต่อมาคือเรื่องของการเงินนะเทพีเฮราไม่เคยหมดเนื้อบรรดาตัวครับผมแต่เทพีเฮราเนี่ย ค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบในเรื่องของทั้งอัมพันธ์แล้วก็ทองคำนะครับดังนั้นแล้วช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายเงินไปค่อนข้างเยอะกับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ นะส่วนสุดท้ายเลยคือเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของสุขภาพช่วงนี้เราจะรู้สึกถึงความที่อารมณ์เนี่ยค่อนข้างแกว่งมากๆไม่ว่าจะเป็นอยู่ดีก็เศร้า อยู่ดีก็ดีใจนะครับ อยู่ดีก็รู้สึก มี passion แต่อยู่ดีก็รู้สึกหมด passion นะครับอารมณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆนะครับดังนั้นแล้วจึงจำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองให้ดีๆ นะถ้าหากคนที่ได้รับคำพยากรณ์คนนี้เนี่ยอยู่ในวัย แบบเขาเรียกว่าวัยทองขึ้นมานะครับอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือความหมายทั้งหมดของไพ่ Queen of Cups ใบนี้เทพีเฮรา Goddess of Mary and Queen of All Gods นั่นเองครับ